จริงๆความเคารพเนี่ยมันต้องใช้กับทุกความสัมพันธ์กับลูกเราก็ต้องเคารพกับเพื่อนเราก็ต้องเคารพแต่ปัญหาคือยิ่งสนิทความเคารพยิ่งไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นความเคารพแปลว่าเคารพการตัดสินใจของเขาเคารพการเลือกของเขาถ้าเกิดเราไม่พอใจอะไรเราต้องเหมือนขออนุญาตคือบางครั้งอ่ะเขาเรียกบางทีต้องมีสเปซกันอะไรเนี้ยตรงนี้ถ้าไม่มีจะทำให้อีกฝ่ายเบื่อเราเร็วมากเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่น่าเคารพเราเขาถึงความสัมพันธ์ถึงจะอยู่กันยาวคนที่ไม่เคารพอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถสานความสัมพันธ์ได้ทุกระดับเลยนะเพื่อนบ้านที่ไม่เคารพกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมป้าข้างบ้านที่เราได้ยินบ่อยๆป้าข้างบ้านคือไปยุ่งเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่อยากให้รู้นะเพื่อนที่ไม่เคารพกันก็คบกันไม่ได้ที่ทำงานที่ไม่เคารพกันก็ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนวันนี้ที่เราได้ข่าวใช่ไหมที่ว่าหัวหน้างานที่เขาแบบไม่ยอมให้ลาอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันมันมันพออยู่แบบเนี้ยมันก็จะมีปัญหานะเพราะฉะนั้นความเคารพกันเนี่ยแปลว่าอะไรที่เขาเลือกมันดีที่สุดสำหรับเขานะครับกับลูกกับอะไรก็ต้องมีนะครับเพราะนั้นถ้าไม่มีความเคารพกันนานวันเข้าความสัมพันธ์จะยิ่งห่างกันเรื่อยๆเลยจะจะไม่ออกทีเดียวแต่จะแบบเบื่อหน่ายยิ่งเราไม่เคารพอีกฝ่ายเขาจะมองเราด้อยลงทุกทีเหมือน value เราจะตกนะแล้วก็คนที่มีความเคารพในตัวเองสูงก็จะเคารพคนตรงข้ามเพราะฉะนั้นถ้าเราเรารู้สึกว่าเราไม่เคารพแฟนเราสามีเราหรือคนตรงหน้าเรานั่นหมายความว่าต้องไปดู self-esteem ของเราอาจจะมีปัญหาอยู่กับเรื่อง self-esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวเองนะคนที่ที่ไม่เคารพตัวเองก็จะไม่เคารพคนอื่นนะซึ่งตรงนี้ก็สามารถแก้ได้นะซึ่งระบบความเคารพตัวเองเนี่ยมักจะมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กด้วยซ้ำการที่พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงแล้วพ่อแม่แบบชื่นชมเคารพการตัดสินใจของลูกแต่ถ้าพ่อแม่ไหนที่เลี้ยงลูกแบบแบบเขาเรียกว่าเลี้ยงแบบบังคับเลี้ยงแบบวินัยจ๋าหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะทำให้ลูกโตมาเนี่ยไม่ค่อยมีความเคารพในตัวเองไม่ค่อยมี self-esteem พ่อแม่ที่แบบดุชอบตีชอบบังคับชอบลิดรอนสิทธิเสรีภาพพอโตมาเขาก็จะไปทำงั้นกับลูกแล้วก็คู่ชีวิตอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นมันเกี่ยวกับการเลี้ยงดูแล้วก็บางทีก็เกี่ยวกับปมที่แบบว่าเคยทำผิดพลาดในชีวิตเคยล้มเหลวในชีวิตครั้งใหญ่อะไรเนี่ยก็จะส่งผลให้ความเคารพในตัวเองต่ำความเคารพในตัวเอง self respect หรือ self esteem อะไรก็ตามมันคือการที่เรามองตัวเองทั้งในปัจจุบันอดีตและอนาคตว่าเรารู้สึกยังไงกับตัวเองถ้าเรารู้สึกดีก็แสดงว่า self-esteem เราสูงเพราะนั้นคนที่ขี้หึงก็คือคนที่ไม่เคารพตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราสวยเราดีเราอะไรเราจะไม่หึงเราจะไม่ระแวงแต่ถ้าเกิดเราเราตามหึงตามระแวงอะไรก็ตามแสดงว่าเราไม่ค่อยเคารพตัวเองเราจึงไม่ค่อยเคารพคนเราจึงพยายามจะตามเช็คตามอะไรก็ตามแล้วก็สุดท้ายก็จะส่งผลปัญหาความสัมพันธ์วันยังค่ำ